สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Eyes นะ วันนี้จะมาเล่นเออร์ซูล่านะครับ ผีแม่มดนะครับ ด่านที่จะเล่นก็จะเป็นด่านคฤหาสน์นะครับ ปรับเป็นยากเลย ผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะครับ ไม่เคยเล่นเลยผีแม่มดเนี่ย จริงๆในคลิปผมอะนะ ในช่องผมอะผมไม่เคยเล่นเออร์ซูล่าเลยสักครั้งเดียว จะปรับก่อนว่าปรับเสียงยังนะครับ อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะ ขออภัยอาจจะพูดผิดพูดถูก ขี้ตายังไม่ได้แคะเลยนะครับ มาไวมาก เออร์ซูล่าก็จะไล่มนนะครับ ถ้ามันมาใกล้เราเรื่อย มันจะไล่มนนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เรียบร้อยครับ ถ้าเรากดผิด เออร์ซูล่ามันก็จะมาหาเรานะครับ ฮะ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้ออกไปเลยนะ มันเข้ามาได้ไงอะ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้ออกไปเลย มันเข้ามาได้ไงเนี่ย ฮะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เออร์ซูล่า ไม่ใช่แล้วนะ ตายเพราะอะไรวะ หรือว่าผมแง้มประตูนี่นิดนึงแน่เลย ไปแง้มประตูแน่ ไม่ทันได้ตั้งใจแน่เลย โถ่เอ้ย มาโคตรไว เออร์ซูล่า ตัวเลขเหรอ ใช่ดิตัวเลขเนี่ย เดี๋ยวรอมันไปก่อนนะฮะ ผมก็ไม่เคยเล่นเออร์ซูล่าเลย เคยแต่ดูเขานะ โอเค ตรงนี้ไม่มีนะครับ แต่ตรงด้านหน้ามีแน่ๆ เตรียมวิ่งเลยบอกเลย ผมว่าแล้วว่ามันมี แล้วเราก็ต้องกดนะครับ ผมมี2อันด้วย รีบไปครับบอกเลย <laughs> กดผิด กดก็ไม่ค่อยจะโดนด้วยนะ แล้วมันมี2อันด้วยไง โอเค หายเมาส์ วิ่งเลยครับรออะไรอ่ะ โอ้โห <laughs> กดไม่โดน ความแม่นเนี่ยบอกเลยว่า0นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชื่อเพื่อนดูนะ เพื่อนบอกว่าให้นับ1ถึง3นะ แล้วค่อยกดนะครับ จะลองเชื่อเพื่อนดูนะ ผมต้องรออ่ะ เดี๋ยวแง้มดูก่อนนะ โอเค ดูว่ามันอยู่ด้านบนนะ กำลังลงล่างมา จะรอ ผีแม่มดไป ชั้นใต้ดินนะครับ โอ้ มันไปแล้วว่ะ ผมต้องไปแล้วอ่ะ รีบไปเลยครับ มันเร็วนะ โอ้โห รีบไปดีครับ <laughs> โอเค รอดมาได้ก็โอเคอยู่ เฮ้ย รอบนี้มันไม่มานะ โอ้ ขนาดทำผิด2รอบ พอพูดถึง ก็มาเลยนะครับ ผีแม่มดเนี่ย ไล่ถาไล่คาถานะครับ เนี่ยเพิ่งตื่นเลยครับ เพิ่งตื่นตอน 11 โมงนะ โอ้โห มี2อัน หนีอย่างเดียวครับ ไม่สนใจละ ปึ๊บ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  ไม่เผลอไปกดโดน <laughs> ไปกดโดนเพลงนะ โอ้ มีมาดักด้วยนะ เดี๋ยวมาแล้ว <laughs> รีบแอบก่อนเลยฮะ ใครที่ชอบดูผมก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมเลยนะครับ จะได้ 900 ซับไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ ยังไม่ 900 ซับเลย โอ้ เดี๋ยวผมค่อยมาก็ได้ ผมว่ามันน่าจะรู้แล้วล่ะ นั่นไงว่าแล้ว มันอยู่แถวนี้ อย่างแง้มประตูนะ เดี๋ยวจะโดนเอาเห็ดตีอ่ะ มันเหมือนเห็ดเลยไอ้ที่ผีกระสือมันตีอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ผีกระสือ <laughs> ผีแม่มด เออร์ซูล่า เรียกว่ามันเออร์ซูล่าแล้วกันเนาะ ดูอินเทนดิ รีบไปครับ วิ่งดีครับ รออะไรอะ เงี้ยครับ อายไม่เก็บแล้วครับ เฮ้ย กดโดนว่ะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม รีบเก็บ รีบเก็บ รีบไปดิ เดี๋ยวมันมา ถ้าเราหลบได้เราก็ไม่เก็บนะครับ <laughs> โอเค มาสวยอยู่ เพิ่งกดโดนครั้งแรกแล้วเนี่ย ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย มาแล้ว ผมไปแล้ว <laughs> 5 16 17 ไม่ครบ ไม่ครบต้องกลับไปเอาครับ เอาแล้ว ไม่มีเลื่อยอะครับ บอกเลย <laughs> เดี๋ยว ไม่มีเลื่อยเหรอ โอ้ยากแล้วบอกเลย เอ้ย ผมลืมเอามาแล้วบอกว่าวะ อุ้ย ไอ้ เผลอไปกด เผลอไปโดนมันอีก เสียเวลาไหมเนี่ย เอา รีบไปเลย โอ้โห มาแล้ว วิ่งดีครับ มันมาแล้วเนี่ย แวบ <laughs> โอ้ย เสียเวลาเลย ไม่มีเลื่อยว่ะ ผมน่าจะเก็บมาหมดแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ไปแล้ว ผมจะรีบไปเอาเลยครับ รีบไปเอาเลย เงียบ โอ้โห มาแล้วครับ ไม่ เรียบร้อยครับ โดนเห็ดตีหัวฮะ มันใช่เห็ดปะ <laughs> คล้ายๆเห็ดเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่ผ่านนะ ไม่เป็นไร ไว้โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวก็มาเล่นให้มันผ่านนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ใครอยากคุยกับผมก็คอมเมนต์มาได้ครับ ผม คุยได้ทุกคนนะครับ ยกเว้นว่าพวกกินเกรียนนะครับ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องมานะ <laughs> ผมขอคนดีๆนะ โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย